สวัสดีครับ ผม Te Premium ครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ ใน episode ที่ สาม นี้เราจะมาเสริมความแข็งแรงให้กับตัวถังรถของเรากันครับ ชี้แจงแป๊บนึงก่อน จากแผนที่เราวางไว้เนี่ย การทำรถใน step นี้นะครับจะเป็นการทำรถที่ยังอยู่ใน phase แรกอยู่ ก็คือเป็นการทำรถในขั้นต้น จะเป็นการทำรถในลักษณะที่เป็นการทำแบบเผื่อต่อยอด สามารถต่อยอดได้ในอนาคตก็คือทำแล้วจะขับ look แบบเดิมๆ ก็ได้สมรรถนะการขับขี่ที่ดีขึ้น
ปลอดภัยมากขึ้น
ถ้าต้องการแต่งเพิ่มหรือจะขยับ step ทำแรงขึ้นนะครับ ก็สามารถรองรับได้ ถึงเวลาอยากจะกลับไปขับแบบเดิมๆ ก็ไม่จำเป็นต้องถอดออกใช้งานได้เหมือนปกติคำถามที่ตามมาก็คือเราจะต้องทำส่วนไหนบ้างล่ะ ก็อย่างที่เคยบอกไปก่อนหน้านี้แล้วว่าในการทำรถของเรานะครับ เราจะทำแบบที่เรียกว่ามั่วมั่นใจนะครับ ก็คือเป็นการทำรถโดยยึดหลัก สาม ข้อ
สามข้อ
นั่นก็คือการเสริมประสิทธิภาพในส่วนของ handling braking แล้วก็ acceleration ซึ่งการเสริมความแข็งแรงให้กับโครงสร้างตัวถังรถเนี่ยจะช่วยในเรื่องของ handling ได้โดยตรงทำให้การบังคับควบคุมรถเนี่ยตอบสนองดีขึ้น เดี๋ยวเราจะไปดูนะครับว่ามีวิธีไหนบ้าง ในการติดตั้งค้ำตัวถังรถนะครับ แต่ก่อนอื่น มาทำความเข้าใจในเรื่องของโครงสร้างตัวถังรถกันก่อนเลยครับ ที่ฝรั่งเขาเรียกกันว่าแชสซีนะครับ ถ้าเป็นภาษาราชการเขาจะใช้คำว่าคัสซีนะครับ คุณลักษณะตัวถังตามอุดมคติแล้วเนี่ย เวลาที่รถวิ่งเนี่ยมันควรที่จะมีความแน่นนะครับ เป็นหนึ่งเดียวกันนะครับ ให้ระบบช่วงล่างนะครับ ได้ทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ นอกจากเรื่องสมรรถนะของการขับขี่ สิ่งที่ผู้ผลิตรถยนต์นะครับ ให้ความสำคัญมากๆอย่างหนึ่งก็คือเรื่องความปลอดภัยจากการชนนะครับ เรามักจะได้ยินคนพูดบ่อยว่า โอ๊ย รถสมัยนี้แบบว่าบอบบางไม่แข็งแรงนะครับ
สู้รถสมัยก่อนไม่ได้
ตรงนี้เนี่ยผมอยากให้ลองปรับทัศนคติมุมมองในเรื่องนี้กันใหม่ ลองมาดูตัวอย่างครับ อันนี้จากรายการ Fifth Gear นะครับ เขาจะนำรถครับมาประสานงากัน คันแรกนี่จะเป็น Volvo นะครับ เป็นตัวที่เหลี่ยมๆ เป็นทรง คือเป็น Volvo ที่รู้กันว่าตัวนี้นี่เหล็กแข็งแน่นอนนะครับ ส่วนอีกคันเป็นรถสมัยใหม่ครับ คือไม่ได้ใหม่มากด้วยนะ เป็นรถ compact car ประมาณยาริสหรือแจ๊สเนี่ยนะครับ ปัง มาดูผลที่ออกมาครับ คันแรกก่อนแล้ว ถ้าอยู่ในรถเก่านะครับ ขานี่ไปหมดเลยนะฮะ เห็นไหมครับ คอนโซลนี่จะเข้ามาเลย ต้องตัดคนขับออกมาเลยนะครับ ส่วนในรถใหม่นี่เป็นไงครับ ชนแล้วเป็นไงครับ เดินลงมาได้นะครับ มาดูอีกตัวอย่างครับ รถเก่ากับรถใหม่เอามาประสานงานกัน เอายี่ห้อเดียวกันเลยนะครับ ผลที่ออกมานี่ก็คือเหมือนกันครับ รถเก่าเนี่ยเวลาชนนี่คอนโซลยุบมากินขาเราไปเลยครับ ส่วนรถใหม่นี่คือรอดฮะ จากตัวอย่างที่ให้ดูนะครับ จะเห็นได้ว่าเวลาที่รถชนนั้นนะครับ เขาจะ save ในส่วนของ ภายในห้องโดยสารให้ได้มากที่สุด ส่วนด้านหน้ากับด้านท้ายเนี่ยเขาจะทำไว้สำหรับดูดซับแรงกระแทกนะครับ ที่เขาเรียกว่า crumple zone นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราเห็นซากของรถที่เกิดอุบัติเหตุเนี่ยมันเลยดูเหมือนว่ารถได้รับความเสียหายเยอะ สภาพนี่คือแบบว่าดูแล้วไม่น่ารอดเนี่ยทั้งๆที่คนที่อยู่ข้างในเนี่ยอาจจะไม่เป็นอะไรเลยด้วยซ้ำนะครับ ผมบอกได้เลยครับว่าเทคโนโลยีวิทยาการณปัจจุบันเนี่ยในเรื่องของความปลอดภัยเนี่ยเมื่อเทียบกับสมัยก่อนถือว่าก้าวล้ำหน้าไปได้อย่างไม่น่าเชื่อนะครับ ปลอดภัยที่สุดแล้วครับ อีกตัวอย่างหนึ่งเอามาให้ดูครับเวลาที่ตัวถังรถบิดตัวมันเป็นยังไงนะครับ ดูเวลาที่รถไต่บนทางลาดชันที่ต่างระดับกันในลักษณะตามที่เห็นนะครับ จะทำให้ตัวถังเนี่ยมันต้องรับภาระเยอะแค่ไหน เขาถึงได้บอกว่าเวลาที่จอดรถเนี่ยให้จอดรถบนพื้นที่ราบเพราะถ้าจอดบนเนินหรือทางลาดชันต่างระดับเนี่ยอาจจะทำให้โครงสร้างตัวถังรถบิดบิดตัวผิดเพี้ยนได้นะครับ โอเค ตัวถังรถนะครับ ตามท้องถนนเนี่ยที่เห็นทั่วๆไปเนี่ยก็จะมีอยู่ สอง แบบ แบบแรกก็คือ unibody uni ก็แปลว่า หนึ่ง body ก็แปลว่าตัวถัง unibody คือตัวถังเป็นหนึ่งเดียวกันเลย อย่างที่ สอง ก็คือ body on frame ก็คือเอาตัวถังไปวางบนคานนั่นเอง unibody เนี่ยก็จะดีในส่วนของสมรรถนะการขับขี่นะครับ ความแข็งแรงความปลอดภัยนะครับ ส่วน body on frame เนี่ยก็จะเป็นรถพวกรถปิกอัพครับที่ใช้งานในลักษณะลากจูงหนักๆนะครับ การเสริมความแข็งแรงอ่ามาเข้าถึงการเสริมความแข็งแรงกันแล้ว มี สอง ลักษณะครับก็คือ หนึ่ง ดามให้แข็งแรง หลักการให้ก็คือให้นึกถึงว่ารถของเราเป็นกล่องนะครับ รถแต่ละประเภทก็จะมีจุดอ่อนไม่เหมือนกันนะครับก็ต้องดามให้ถูกจุด อย่างที่ สอง ก็คือการเสริมความแข็งแรงก็คือการยึดบริเวณส่วนข้อต่อต่างๆนะครับ ส่วนที่รับแรงกระแทกเนี่ยให้แน่นขึ้นหรือว่าแข็งแรงขึ้นนั่นเองนะครับ เรามาดูกันครับว่าอุปกรณ์ในการเสริมความแข็งแกร่งให้กับตัวถังรถมีอะไรกันบ้าง เฮ้ยกวาดอยู่วะอ๋ออย่างแรกนะครับ เริ่มจากค้ำโช้คหน้าก่อนเลยครับ คือถ้าไม่มีอันนี้นี่ถือว่าไม่ได้เริ่มต้นนะครับค้ำโช้คหน้าเนี่ย การติดตั้งก็จะง่ายนะครับ โดยติดตั้งเข้ากับบริเวณเบ้าหัวโช้คเพื่อช่วยให้มุมของโช้คอัพไม่เปลี่ยนแปลงทำให้การควบคุมพวงมาลัยนั้น มีการตอบสนองที่ดีขึ้น รวมถึงเบรกได้อย่างมีเสถียรภาพมากขึ้นนะครับ นอกจากติดตั้งง่ายแล้วเนี่ย เวลาเปิดห้องเครื่องออกมาดูแล้วยังสวยด้วยครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นพวก floor member ฮะ พูดง่ายๆคือพวกค้ำที่อยู่ใต้ท้องรถนั่นเองนะครับ เป็นอุปกรณ์สารพัดประโยชน์ แต่ว่าถ้าไม่ยกรถขึ้นก็คงจะมองไม่เห็นนะฮะ ค้ำพวกนี้เนี่ยจะช่วยควบคุมการบิดของตัวรถเฮ้ยบางบางอันก็มองเห็นไอ้ที่แบบว่าค้ำ subframe นะฮะด้านท้าย ถ้าจะมีข้อเสียก็อาจจะคือตรงที่อาจจะมีน้ำหนักเยอะนะครับ กับเวลาที่เราโหลดเตี้ยๆแล้วเนี่ยไอ้พวกค้ำที่อยู่ใต้ท้องรถเนี่ยบางทีมันจะคูดกับลูกคันนะครับ ต่อมานะครับที่เห็นอีกนะครับก็จะมีค้ำตรงแก้มหน้านะติดตั้งไว้ในด้านในของแก้มหน้านะครับ ก็จะช่วยเพิ่มความแข็งแรงตัวถังบริเวณด้านหน้านี้ต้องระดับ advance นะครับ นอกจากนี้ก็ยังมีวิธีการ spot ตัวถัง ถ้าใครอยากจะทำนะครับสำหรับรถใหม่ๆนะคงยังไม่อยากรื้อทั้งคันก็ แนะนำบริเวณ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรกรอบช่องประตูครับ อันนี้ผมแนะนำเลยนะครับสำหรับรถสปอร์ตที่เป็นแบบว่า สอง ประตูนะครับ ผมแนะนำว่าให้ spot บริเวณกรอบช่องประตูจะช่วยในเรื่องของการบิดตัว โดยเฉพาะในระยะยาวครับจะเห็นผลเลยตรงนี้สำหรับ roll bar หรือว่า roll cage นะครับ cage ก็คือกรงนะครับบาร์ก็คือแท่งนะครับอ่าเรียกผมเรียกว่า roll bar แล้วกันหน้าที่หลักๆของมันนะครับ ก็คือการหลังคายุบลงมา เวลารถพลิกคว่ำนะครับ ถ้าต้องการให้ roll bar สามารถเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับตัวถังเนี่ยเราก็จะต้องเชื่อมหรือว่ายึด roll bar เนี่ยเข้ากับโครงสร้างของตัวถังด้วย แต่ถ้าเป็นแบบว่าขันน็อตยึดกับพื้นของห้องโดยสารเนี่ยอันนี้คือการหลังคายุบลงมา item ต่อมานะครับเป็นทีเด็ดนั่นก็คือ Rigid Collar นั่นเองนะครับ อุปกรณ์ตัวนี้จะติดตั้ง เข้าไปตรงรูยึดน็อตระหว่าง subframe กับตัวถังก็คือบริเวณตรงแพหน้ากับแพท้ายครับกับตัวถังรถบริเวณห้องโดยสาร ก็คือผู้ผลิตรถเนี่ยเวลาเขาผลิตรถเป็นจำนวนมากๆเนี่ยเขาก็จะทำรูที่ยึดน็อตตรงเนี้ยระหว่าง subframe กับตัวถังเนี่ย ให้มีขนาดใหญ่เหลือเฟือพูดง่ายๆทำทำเหลือไว้เยอะนะเพื่อให้ง่ายต่อการประกอบนะครับ อุปกรณ์ตัวนี้เนี่ยไอ้ Rigid Collar เนี่ยจะทำให้ช่องว่างระหว่างน็อตกับรูน็อตมีน้อยลงทำให้เกิดความแน่นขึ้นประสิทธิภาพในการควบคุมก็ดีขึ้นที่สำคัญนะครับ เสียงจากถนนเนี่ยก็ยังเงียบขึ้นอีกต่างหากอันนี้เนี่ยผมยกตัวอย่างให้ดูเลยนะครับว่าเวลาเราวิ่งผ่านรอยต่อถนนเนี่ยจากเสียงที่มันดังตึ้งๆ มันจะดังตุ๊บๆแทน อีกส่วนหนึ่งที่ผมจะติดก็คือเป็นส่วนบริเวณเสา C รถแฮชแบ็กอย่าง Civic เอฟ เค ของเราเนี่ยก็คืออ่าจะมีจุดอ่อนในส่วนของบานประตูด้านท้ายนี่นะครับ บางคนบอกเฮ้ยอย่าติดเลยเขาเลิกฮิตกันแล้ว แต่ว่าเราเน้นการใช้งานนะไม่เน้นตามกระแสนิยมนะครับ ข้อเสียของการติดตั้งค้ำเสา C นะครับก็คือถ้าไม่อยากถอดก็ต้องเจาะตรงจุดที่ยึดนะครับนั่นแหละครับ ที่เรายกตัวอย่างมาให้ดูกันนี้ก็คือ item หลักๆ ในการเสริมความแข็งแรงให้กับตัวถังรถนะครับ ที่สำคัญนะครับที่อยากให้ทุกคนรู้ไว้สำหรับการใส่ค้ำพวกนี้นะครับ ต้องจำไว้นะครับว่าถ้าแข็งไปเนี่ยจะทำให้เลี้ยวไม่ไปนะครับ เพราะฉะนั้นก่อนจะติดตั้งนะครับยกเว้นค้ำหน้านะค้ำหน้านี้ใส่ได้หมดเลย ใส่ไม่ต้องคิดเลยค้ำหน้าเนี่ยค้ำโช้คเนี่ยนอกนั้นส่วนอื่นๆเนี่ยก่อนที่จะติดตั้งเนี่ยเราควรจะทดลองนะครับ อย่างแรกเลยก็คือทดลองขับดูก่อน โดยที่ไม่ได้ติดอะไรเลยเนี่ยให้รู้อาการของรถก่อนนะครับ ต่อมาคือดูประเภทของรถนะครับ ดูว่ารถเราเป็นประเภทแบบไหนนะครับ ตรงไหนเป็นจุดอ่อนจุดแข็ง แล้วก็ลองเช็คดูครับ ตามที่เขารีวิวนะครับ ถามจากประสบการณ์ตรงของผู้ใช้จริงก่อนนะครับ ถ้าเป็นไปได้เนี่ย ถ้าหารถมาลองได้เนี่ยจะดีมากเลยครับ พูดง่ายๆคือว่าศึกษาก่อนที่จะตัดสินใจนะครับทำอะไรเนี่ยเราจะได้ทำแบบมั่วมั่นใจตามสไตล์ Te Premium ครับ อ่า แล้วตอนต่อไปครับ เราจะมาใส่โช้คอัพ BuddyClub กันครับ อ่าหล่อแล้วทีนี้หล่อแล้วสำหรับวันนี้เราก็ จบในเรื่องของการเสริมความแข็งแรงให้กับตัวถังรถกันไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ